ขั้นสูงสุดเอาไว้ ไม่ให้ลูกศิษย์ได้รู้ทั้งหมดนะเพื่อว่า พอเวลาลูกศิษย์ จะมา ลบล้างครูในภายหลังครูก็จะมีไม้ตายในภายหลังเอาไว้ สู้กับลูกศิษย์ซึ่งนั่นคือภาพที่ ในทางพระพุทธศาสนาไม่มีนะ แม้แต่หลักการของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าเอง ก็เน้นไปที่การสอนโดยความหมดจดทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นเราทุกคนที่เป็นครูนั้น เราจะต้อง สั่งสอนเพื่อให้ลูกศิษย์นั้นรู้ว่า อะไรควรอะไรไม่ควร อะไรควรจะต้องดำเนินและอะไรไม่ควรจะต้องดำเนินเพราะครู ก็คือคนที่เป็น แม่พิมพ์ เป็นพ่อพิมพ์เป็นแบบอย่างให้กับเขา เมื่อแม่พิมพ์พ่อพิมพ์นั้นมีความเบี้ยวมีความแตกมีความ ไม่ตรงเสียแล้วเนี่ย ลูกพิมพ์ที่ออกมาหรือภาพที่ออกมาก็จะเบี้ยวไปตามแม่พิมพ์พ่อพิมพ์นั้นๆ ครู ทุกคนจึงอยู่ในฐานะผู้สรรสร้างให้ลูกศิษย์ ให้คนที่อยู่ในปกครองของตนนั้น ได้ มีรูปแบบที่ เป็นไปอย่างที่เราต้องการก็คือเป็นคนดีของชาติเป็นคนดีของบ้านเมืองและเป็นคนดี ที่เป็นสุดยอดปรารถนาของทุกคนก็ขอให้คุณครูทุกคนนั้นได้มีความหนักแน่นในการปฏิบัติหน้าที่และขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ในอาชีพของความเป็นครูตลอดกาลนานทุกคนทุกท่านเทอญ
กราบนมัสการขอขอบพระคุณพระคุณเจ้าอย่างสูง ที่ได้เมตตาให้สาระธรรมะดีๆ แก่ทางรายการของเราในวันนี้ค่ะ
และในช่วงนี้เราไปชมภาพกิจกรรมที่ทางรายการนำมาฝากท่านผู้ชมกันเลยค่ะ
จะหนักปานใด แต่หัวใจไม่เคยอ่อนอ่อนศีลธรรมมาก่อนใจสึกหล่อนไม่มีวันไหว ไม่เคยแพ้ มหามกุฏตราชวิทยาลัยสู้จน หมดใจ ครูพระไป ทุกทั่วแดนธรรมะยึดถือให้โลกลืมแม้จะลำบาก อุดมการณ์ล้นหลากเพราะอยากเติมต่อเลือแสนธงชัยผ้าเหลืองสอนธรรมไปทั่วทุกแดนเข้าใจถึงแก่นศีลธรรมทั่วแดนสว่างสวัย ธรรมที่สอน
โครงการครูพระสอนศีลธรรม มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย มีครูพระสอนศีลธรรม จำนวน 6,700 รูป ที่สังกัด และออกปฏิบัติการสอนในโรงเรียนต่างๆ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ครูพระสอนศีลธรรมเหล่านี้ มีทั้งครูพระที่เป็น มหานิกายและธรรมยุติกานิกาย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเรา ให้บริการด้าน การจัดการเรียนการสอน ครูพระสอนศีลธรรมออกปฏิบัติหน้าที่สอนในสถานศึกษาต่างๆ ก็ได้รับความร่วมมือจากสถานศึกษาเหล่านั้นด้วยดี ครูพระสอนศีลธรรมปัจจุบันนี้ มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ คือ 1. พัฒนาตนเองด้วยการเข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพ ทุกปี ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 2. ปฏิบัติการสอนตามตารางสอนที่สถานศึกษาได้ กำหนดให้ 3. ส่งรายงานผลปฏิบัติการสอนให้กับต้นสังกัด และ 4. เพื่อรับการนิเทศ จากอาจารย์ประจำโครงการครูพระสอนศีลธรรมของมหาวิทยาลัย
ก็เห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี เพราะว่า ในปัจจุบันนี้ เยาวชน ไม่ว่าจะเป็นระดับ ประถมศึกษา มัธยมศึกษา หรือแม้กระทั่งไปถึงระดับอาชีวศึกษา อุดมศึกษา ยังมีความ เข้าใจในเรื่องหลักธรรมคำสอนในทางศาสนายังน้อย และก็การปฏิบัติยังไม่ถูกต้อง เท่าที่ควรเห็นว่าส่วนนี้เราเป็นพระที่บวชมาในศาสนาพอจะมีความรู้ในเรื่องนี้ ก็จะนำ คำสอนของพุทธเจ้า ไปสู่เยาวชนนะครับเพื่อ ให้เป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตในวันข้างหน้าแล้วก็เป็นการส่งเสริมสืบทอดพุทธศาสนาของเรา
ก็มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะได้เห็นพระสงฆ์สามเณรได้เอาใจใส่ในเรื่องนี้ได้เห็นทางโครงการทางมหาลัย ทางคณะสงฆ์เกี่ยวพวกภาครัฐเนี่ย ได้มีโครงการเข้ามาช่วยเหลือทางสนับสนุนทางคณะสงฆ์